การบูรณาการในครั้งนี้ ที่ผ่านมาเราก็ใช้สถานที่ ตัวแทนผู้บัญชาการมณฑล
ในโอกาสนี้นะครับเป็นเวลา
ของห้างไดอาน่า รวม เนื่องจากท่านผู้ว่าการจังหวัด
สงขลาในวันนี้เนื่องจากท่านได้ติดราชการ
กั้นบริเวณแล้วนะครับ ออกนอกบริเวณในเขตรัศมีด้วยนะครับ ตรวจเช็คหน่อยว่าเป็นของใครเข้ามาจอด24ตรวจสอบนิดนึงนะครับ
ครับชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดชุดนี้นะครับ เป็นของตชดนะครับ
เรานะครับลงด้วยนะครับหัวหน้าหน่วยกู้ภัยของ พื้นที่นะครับได้เข้าดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้น แจ้งทุกหน่วยด้วยทุกหน่วยทรนะครับ เมื่อมาที่ถึงกอร่วมแล้วนะครับขอได้มารายงานตัวที่กอร่วมด้วยนะครับเพื่อตรวจสอบยอดกำลังพลนะครับในการ
ดูแลให้ดีนะครับ ดูแลให้ดีจะมีคณะบริหารของห้างไดนาโดยเฉพาะทายาทของห้างไดนานะครับรับแจ้งนะครับ ผู้ประสบภัย ขอเสียงเชียร์ด้วย
นี้นะครับท่านผู้อำนวยการป้องกันไฟป่าโรงเรียนระดับจังหวัดมาถึงนะครับกับผู้อำนวยการป้องกันไฟป่าโรงเรียนระดับจังหวัดได้รับทราบครับ ต่างนะครับเมื่อท่านมาที่ บริเวณนี้แล้วขอได้มารายงานตัวที่กอง